อ๋อ
มึงโดดก่อน
ใช่ โดนไหนดีอ่ะ
อ๋อแล้วแต่เลย
เอาตามที่มันสะดวกอะ
เออ มันโดดตรงไหนวะนะ
บอกว่า ไม่เห็นบ้างกันข้างหน้าข้างหน้าเรา
อุ๊ย น็อต
เอาเอาเอา
น็อตบนหลังคาเดียวกับเราเลยน็อต
ใครใครกูล่วงมาข้างล่างแล้ว
น็อตฟ้า
มันอยู่ไหนวะวัน
ไปละ
สวยตึง
เอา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 
เสียงใสดิ เอ้ยเสียงเตาะแตะเตาะแตะอะไรวะ
ไข่มันทักกูมาไกลยังวะ
ไอ้เหี้ยหมดแม็กเลยเฮียร้อยนัดแต่ตรงนู้นน่ะนะ
เฮ้ย เฮีย
ไอ้เหี้ยเวอร์เวอร์ไอ้เหี้ยนี่โปรแล้ว
ตอนเห็นไหมตอนอยู่ไหนวะ
ไม่เห็น
ในบ้านอ่ะนะ
ใช่
เฮ้ยเฮียสะดุ้งสะดุ้งเฮือกไอสัตว์
ในนี้มีนะก่อน
ตรงไหน
เฮ้ย
ตรงไหนวะวัน
ไหนก่อน
ตรงนี้ตรงนี้ขึ้นมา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 
ฮะ
มาดิ
ข้างข้างบนเหรอหลังคาเหรอ
นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้แถวมาร์คส้มอ่ะมันคานอยู่ เย่
เรียบร้อย
กูได้ด้วย
ไอ้สัตว์รัด
ช่วยทีช่วยที ช่วยทีช่วยกูด้วย
มา เข้ามาข้างในเข้ามาข้างใน
กูแม่งไล่หลังกูเลย เฮีย
มึงซันลอยนะจากใส่เพื่อนกูตรงไหนเนี่ย
แม่งยังโหดอ่ะ
ไกลอ่ะแม่งแม่งซัดมาไกลอ่ะซัดเพื่อนตายอ่ะไอสัตว์
เออ
เอาถึงตายอ่ะ ที่แม่งเดือดมากแม่งดุจัด
จริง
จริง
ตัวด้านหลังจะมีปะวะ
รออะไรกูโดนยิงไล่หลังมาขนาดนั้นมึงไม่เห็นเหรอ
มี มีนะตอน
นั่นไง
เพราะว่าเหมือนพี่ เฮ้ยเอาเอา
ห้า
มันแม่แม่แม่อยู่อ่ะ
หายแล้วเหรอตอน
โอ้จะเปิดก็ไม่บอกกันเลยเอาให้ละเห็นไหมละ วัน
นี่คมยังวะ สองนัด มีตัววิ่งออกมามีตัววิ่งออกมา
อุ้ยวันวันชุบชุบชุบ เอ้ยมีตัวบนเขาเหรอตรงไหนวะมันยิงกูอะ
มีตัววิ่งมาอีกตัวเนี่ย ลงมาฟ้า
เห็นอยู่
เอ้ยมันอุ้มมันอุ้มมันอุ้มเพื่อนมัน
ตัดมันก่อน
ซ้ำไม่เห็นแล้วมันสมก
ก็ยิงทะลุสโมกไปสิ
กูสเปรย์ไปแล้วมันจะตายอยู่แล้วเพื่อนแม่งอ่ะไอ้ยมึงหาหา cover ก่อนหาหา cover ก่อนตอนเนี้ย
นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
วงจะบีบ
น็อก
เห็นตาย เฮ้ยน็อกน็อกน็อก
สวยตึง มึงไม่ดักหน้ามันนะ
หลังนั้นเจ็บสองนัด
เห็นได้เห็นแล้ว
พี่จ๋า
ก็เห็นตรงหลังหินไหม
นี่อะไรวะเพื่อน
ไอ้เหี้ยแม่งโดนระดมยิงไงสัตว์
เหี้ยโดนลมไปอย่างเงี้ย
ไอ้ตรงนั้นยังยังอยู่นะ
ตรงมาฟ้ามีจริงอยู่ใช่ไหม
มันอุ้มเพื่อนด้านหลังอ่ะเจ็บแล้ว
เอ้ยไอ้วันมีมุมยิงตรงนี้ป่ะตรงม้าเขียว
น็อก น็อกปลาน็อก อยู่ไหนอีกตัว ไม่มีว่ะ
หึ
เนี่ยเหลือตรงมาเขียวนั่นแหละ
ตรงม้าเขียวตรงม้าเขียวสองตัวตรงม้าเขียวสองตัว
เหลือสามแล้วเหลือสามแล้ว
กำลังเอะใจตัวไอตัวที่ตะวันยิง
ไอ้สาม สามตัวสามตัวตรงนี้เหรอม้าเขียว
น่าจะ
เหรอ
สามตัวสุดท้ายแล้ว
อ้าวเออว่ะ
มันไม่ได้อยู่ในวงนะ
น้องหนึ่ง
สวย
โผล่ปะเนี่ย
รออะไรอ่ะ เฮียแม่งยัดแม่งยัดกูยัดคืนกูยัดคืน
มันจะโปรทุกเกมไม่ได้นะเว้ยน็อต
แล้วรออะไรอ่ะเพื่อน ของดีมีไว้โปรไอ้เชี่ยแม่งปาระเบิดคืนไอ้
น้องหนึ่งน้องหนึ่งน้อง
สวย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 กูได้กูได้กูได้ ขอตำแหน่งด้วยเฮีย
ไม่รู้ เฮียขอตำแหน่งด้วยเฮีย
กดทีกดทีในสโมกในสโมก สวยตึง
อ้าวอ้าวโดนเฉย
ไอ้เชี่ยดูเรื่องกูดิ
โอ้โอ้ยเหี้ย
ไอ้เชี่ยดูเรื่องกูดิกูไม่เหลือเลือดแล้วเมื่อกี้
ไอ้สัส
เฮ้ยมีเพื่อนบ้านนะเนี่ย
พอดี
เอาอะไรอ่ะโคตรเดือดก็บอกอยู่
ให้
โอ้ยเพื่อนบ้าน
เอาของขวัญให้เพื่อนบ้านก่อน
เตรียมกระเช้าเลยรอบเนี้ย
โอ้ย
อืมเตรียมกัญชาให้เพื่อนบ้านหน่อย
กูลงหลังคานะน้อง
เพื่อนบ้าน ตีหนึ่งอะ
แคร์ไหมอ่ะทำไมต้องแคร์
ตัวราคาเต็มเลยราคาเต็มเลยเพื่อน
สามสามสาม
ข้างข้างล่างมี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 
ข้างล่างข้างล่าง
เอาข้างหลังข้างข้างหลังวันวันวันใกล้ใกล้มึงตัวหนึ่งวัน
หลังกำแพงหลังกำแพงตัว
อุ้ยในบ้านในบ้านในบ้านมันก็นัวในบ้านไอ้วันปาระเบิดยัดบ้านหรือ
ตาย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 
ตาย
ในบ้านอีกในบ้านอีก ไอ้ปาระเบิดสองลูกนะระวังนะในบ้านอ่ะ
เจ็บเจ็บเจ็บในบ้านเจ็บมากในบ้านเจ็บมากในบ้านเจ็บมาก
ในบ้านน้องในบ้านน้องตัวหนึ่ง
เฮ้ย
ตายหมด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 
เฮ้ย มันเยอะกว่าหนึ่งที่นะเนี่ยโอ้ยโอ้ยเหี้ย
โคตรเดือดโคตร สองตีสองตีสองตีมันมีสองตีไอ้เหี้ย
เครียดเครียดเครียด
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
เพื่อนได้แล้วอ่ะเพื่อนได้แล้วอ่ะ
หิวเหี้ยไม่มีข้าวเด็ด
แล้วมันก็โดนยิงอยู่นะไอ้เหี้ยมึงเห็นไหม
เออ
ใครยิงมันวะเห็นปะมันมีกระสุนมีมีรอยกระสุนอะ
เฮ้ยมึงทงวนได้เหรอวะ
จริงกูรอดูอยู่เนี่ยกูล็อกอยู่เนี่ย
ใช่เฮ้ย ซ้าย
โดนนัดหนึ่ง โอ้โหคนเยอะแยะเอาไม่น็อกวงไอ้เหี้ยน่าเห็นว่าเพื่อนเราตายแล้ว
จริง
เออ
ในบ้านมาส้มมี ไอ้เหี้ยปืนมันดีกว่าเก่าวะวะ
ดีกว่าเก่าแล้วห้องน้ำมีปะตัวน่ะ
ไม่รู้
เฮ้ยข้างหลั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 ง
เห็นแล้วครับ
ก็เห็นแล้วแล้ว
เจ็บ
เอาน็อกเอาน็อก
นะเจ็บสอง น็อก
โดนไปสองโดนไปสองตึงตึงตึงโอเคโอเคกลับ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 ปล่อยแม่งตาย
กักจัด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 
ปล่อยปล่อยแม่งเหี่ยวปล่อยแม่งเหี่ยวปล่อยแม่งเหี่ยว
มันจะกับยาวมักส้มไม่ยิงกูจังเลยใคร
กูทำลายยานพาหนะก่อน ไม่รู้ไม่รู้รถใครไม่มีชื่อไอ้เหี้ยทะเบียนผีเอ้ยนี่นี่นี่เลยเลย ตายเรียบร้อยไอ้เหี้ยมาส้มตายปิดมาร์กได้เลย เฮ้ยในนะในนะในนะ
เห็นแล้ว
เห็นแล้ว
นี่แล้วกูหลบหลบเดี๋ยวโพกหญ้ามึงอยู่ในหญ้ากูก็อยู่ในหญ้า ตอนนี้มึงไม่เห็นกูก็ไม่เห็นอ่ะ ติดตั้ง อี ซี ยู ก่อนแป๊บนึง
น็อตวิ่งมาแล้วน็อตวิ่งมาแล้วน็อต
ตรงไหน
ตรงม้าเขียว
สองตัวสองตัว น็อกหนึ่งในสมก
เฮ้ยเย
สวย
กูโดน้ระเบิดไอ้สัส
ย
ไอ้ยังไม่ได้เล่น
กูนึกว่าจะโดนระเบิดตายแต่แม่งโผล่มาหน้ากูก่อนตรงเนี้ย
เรียบร้อย โอ้แชมป์อีกแล้วอ่ะ
ก็อย่าทักอย่าทักเร็วดิเอ้ยเอ้ยตรงไหนตรงไหนตรงไหนเอ้ยกูบอกแล้วไงเล่นชั้นแรกก่อน
อุ้ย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  กูโดนใครยิง
ข้างบนนั่นน่ะ มันมีช่องหลืบให้ยิงอยู่
ไม่เห็นตัวว่ะเนี่ย
เอ๊ะใครควักระเบิด
ก่อนระเบิด ออกไม่ถึงหัวมึงเลยไอ้วันไอ้วันเดี๋ยวเพิ่ง วัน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 ขึ้นได้ปะขึ้นชั้นสองได้ปะไอ้กอนไอ้กอนกอนขึ้นชั้นสองไอ้ขึ้นดาดฟ้าเลยขึ้นดาดฟ้าเลยกูเล่นให้กูเล่นให้
ไหนวะดาดฟ้า
ขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลยลงแล้วลงแล้วเข้าหัวแล้ว
ไหนวะดาดฟ้า
มีสองตัว
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วมาขึ้นไปด้านบนดาดฟ้าอีกทีนึง
น็อก
สวยตึงตึง
มีตัวอยู่ไหนวะ
ฉีดโบท็อกที่ใครฉีดโบท็อกที่ใคร
ตึงเปี้ยตึงเปี้ยเฮ้ยนอนอยู่นอนอยู่ข้างบนนอน
นี่มานอนมานอนอยู่มานอนอยู่ พี่ป้องกูพี่ป้องกูสวยสวย
ไอ้เหี้ย
ตึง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 
ตึงตึงบัวขอกที่ใคร
โบท็อกที่ไข่น้อง
ไอ้เหี้ย
ขอยากูขอยาคืนกูขอยาคืน มาละ
เฮ้ย
ไอ้บนบนเขาอ่ะมันเขามันเขาเขาว่าเดือดเขาว่าเดือด
ยิงยิงยิงล้อยิงล้อเครื่องบินดิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหลังไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ย
มาเขียวไหมไอ้มาฟ้ามาฟ้า ตาย
โอ้ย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 
มาเหลืองมาเหลืองไม่ได้ตรงมาเหลืองนะตรงมาเหลือง
อันนึงโดนหัวนัดนึงโดนหัวนัดนึงโดนหัวหมวกสาม
ดิจิตอลดิจิตอล
พวกมึงพวกมึงแรดเลยพวกมึงแรดเลยเดี๋ยวกูเล่นเอง
ได้เลยเหรอ
ได้เลย
เย็นกว่าแล้วกัน
สมมติตัวเองมาสมมติตัวเองไอ้ก้อนขึ้นรถได้เลย เอาเฮียนั่นก่อนไอ้เฮียนั่นแหละมาฟ้า
แบบไหน
ไอ้เฮียนี่ก่อนดีกว่ากูว่า
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยไอ้เหี้ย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  อืม
กี่ตัว
อืมอืม
ไอ้เฮียเยสเยสมึงดู
โอ๊ย
พอปอนว่ะไม่โดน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 
ยิงไม่ โอ๊ยโอ๊ย
แข็งแข็งแข็งไว้โบท็อกโบท็อกเออเออ
เออ ตรงไหนวะ มาขึ้นหน่อยดิ
โดนนั่นหนึ่ง หีแอกหีแหก
รอแล้ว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 
ตายไอปอนไอปอนตายปอนทีเฮด
สวย อ่ะปอนทุ่มใหม่อ่ะ
เออปอนทุบหน่อยไอ้เหี้ยนั่นแหละ
ฮะ
original เลยเอ้ยนี่นี่นี่มาฟ้ามาไฟตัวมาไฟตัว
เดี๋ยวตัวเดียวแล้ว
อ้าวอ้าวอ้าวก่อน ตามรถเลย
หึ ยางยกยางแตกแล้วเลย
กูมีอยู่
มียางเปลี่ยนเหรอ
อืมอะไร
ยาอะไรอ่ะ
อยู่ในนี้ อยู่มาส้มอยู่มาส้ม
เห็นแล้วเห็นแล้วหลังหินหลังหินกูมีมุมยิงกูมีมุมยิงอยู่ นัดเล็กๆโอ้โหพลาดไอ้เหี้ย
หลังหินหรือหลังกล่อง
หลังกล่อง ไอ้เหี้ยลอย
อยู่มาไหนวะ
มาฟ้าเลย หลังกล่องน็อก
สวัสดีคุณเชอ
เอ้ยมันอ๋อแม่งมีแม่งมีชูบแม่งมีชูบขึ้นเลยขึ้นเลยพวกมึงขึ้นเลย มันมันมีที่ชุบตัวเองอ่ะ
ใช่
อืม
อ้าวแม่งอ้าว
อ้าวโอ้ T_wan แม่ง
ลุกไม่ทำเหี้ยอะไรลุกอะไรเหี้ยอะไร
<laughs>
ไม่สาบตาเลยเหรอ
แน่นอนนี่ที่สามตาติดอะตึงจัดอะ